สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะนะครับผมท่านผู้ชมครับหลังจากที่นะครับผมผลสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับผมเมื่อประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมท่านผู้ชมครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าเจ็ดห้าเจ็ดนะครับผมท่านผู้ชมครับแล้วก็ แปดห้านะครับผมท่านผู้ชมครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับผมกับทุกท่านที่มีโชคลาภนะครับท่านผู้ชมครับ และก็ขอเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับสำหรับทุกท่านที่ บอกว่ายังไงล่ะครับแบบว่า ยังไม่มีโชคนะครับท่านผู้ชมครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับผม ท่านผู้ชมครับโอ้หลายผู้หลายคนนะครับผมเพิ่นกะได้ติดตามนะครับเนาะ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรดนะครับผมท่านผู้ชมครับ บางคนก็นะครับผมมีโชคมีลาภนะครับผมที่ติดตามชมคลิปนะครับผมท่านผู้ชมครับก็ ก็เป็นแนวทางนะครับผมแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับผม หลายๆท่านก็มีโชคมีลาภนะครับผมเช่น อ่าอย่างเช่นนะครับผมที่ผมไปขอที่ ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับท่านผู้ชม คงจำได้นะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับผมผมผมลงตอนนะครับ อ่าสองวันที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับก็ ไป กับอีหลาน้อยพารวยนะครับท่านผู้ชมครับก็ไปจุดธูปนะครับแล้วก็ไปขอนะครับขอโชคกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ แล้วก็ไปแต่งหน้านะครับผมแต่งหน้าให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานด้วยนะครับผมวันนั้นนะครับผม แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมตามความคิดของผมนะครับ เป็นด้วยอะไรนะครับเขาเรียกว่าผมมองเห็นนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนที่อีหลาน้อยพารวยนะครับผมเพิ่นนะครับผมขึ้นไปจุด ธูปแล้วก็ขอโชคขอลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับอยู่บน อ่าอยู่บนศาลาหลังอ่าอยู่บนศาลอยู่บนศาลนะครับข้างบนเลยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ตอนที่กำลังนั่งขอนะครับท่านผู้ชมครับอีหลาน้อยไปก็หันหันหน้ามานะครับท่านผู้ชมครับ ผมนะครับเห็นเป็นหน้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ในคลิปเลยนะครับผมเหมือนแบบแววตาทั้งรอยยิ้มทั้งใบหน้า เหมือนแม่ฮันนี่ศรีอีสานหันมายิ้มให้จริงๆครับก็เหมือนกับคุณแม่จะให้โชคลาภจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ วันนั้นก็แต่งหน้าทาแป้งนะครับผมเขียนคิ้วนะครับผมให้กับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับแล้วก็ ขอโชคขอลาภนะครับผมจุดธูปนะครับจุดธูปขอโชคนะครับผมท่านผู้ชมนะครับคงจะจำได้นะครับผมว่าคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เป็น อีหลาน้อยนะครับผมได้ขอให้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคงจำได้นะครับผมคลิปนี้นะครับเดี๋ยว อ่ะนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับ ด่วนนะครับผมโค้งสุดท้ายแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมดีใจสิงร่างอีหลาน้อยปล่อยเลขห้องพักครั้งสุดท้ายนะครับผมบอกสามตัวตรงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ใครที่ได้ติดตามคลิปนี้นะครับผมท่านผู้ชม นะครับก็จะมี นะครับบรรยากาศนะครับผม ตอนที่นะครับผม อ่ะเรามาแต่งตัวให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ นี่ครับอีหลาน้อยพารวยนะครับผมนี่ครับเครื่องแต่งตัวนะครับผมแบบออกใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับผมขออนุญาตนะครับนี่ นะครับ ก็วันนั้นนะครับผมเราก็ได้นะครับเป็นอขอโชคนะครับผมก็ได้เป็นตัวเลขนะครับ นะครับเขียนคิ้ว เขียนตานะครับผม ทาปากให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมแบบสวยงาม นะครับผม อ่านะครับผม เขียนคิ้วเขียนปากนะครับผมทาลิปสติกนะครับท่านผู้ชม นะครับ หลังจากนั้นก็นะครับผมจุดธูปนะครับขอโชคขอลาภนะครับท่านผู้ชมครับก็ สรุปได้นะครับผมเป็นตัวเลขนะครับผมตรงกับเลขห้องพักแม่ฮันนี่ศรีอีสานก่อนเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชม ก็ได้เป็นตัวเลขนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ดูนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับ ชัดไหมนอนะครับผม เป็นตัวเลขศูนย์ห้าแปดนะครับท่านผู้ชมครับก็ ถือว่าอยู่ในกลุ่มของตัวเลขที่เข้านะครับท่านผู้ชมครับศูนย์ห้าแปดนะครับผมแต่ผลสลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยออก แปดห้านะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนะครับผมผมบ่าวศักดิ์นะครับผมจะตามนะครับผมตามไปขอต่อเลยนะครับผมขอต่อกับ แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปขอต่อนะครับผมขอต่องวดเลยนะครับผมแบบสดๆนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมติดตามรอติดตามเลยนะครับผม อ่าแล้วก็เลขของนะครับผมมี เอฟ ซี นะครับทักเข้ามานะครับผมบอกว่า เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมท่านผู้ชมครับ สถานที่นะครับผม ตรงไหนนอตรงไหนนอที่ผมเดินไปนะครับผมสถานที่ เอฟ ซี ทักมาบอกนะครับว่าเป็นที่วัดไตรสามัคคีนะครับผมวัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับผมวันนั้นผมได้ไปขอกับ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผม ท่านผู้ชมจำได้ป่ะครับเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับผมที่ผมได้ไปนะครับวันนั้นนะครับ ผมไปวันนั้นเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ไปขอโชคขอลาภนะครับแล้วก็พาพาท่านผู้ชมชมความสวยงามนะครับผมของวัดไตรสามัคคีนะครับเกาะนาค เมืองบาดาลนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะนะครับผมท่านผู้ชมครับ คลิปนี้แล้วครับผมใครที่ได้ชมนะครับผม ไหนเนาะหาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คลิปนี้คลิปนี้ เกาะนาคเมืองบาดาลนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณให้โชคนะครับผมท้าวเวสสุวรรณกายมนุษย์นะครับท่านผู้ชมครับ มี เอฟ ซี ทักมาบอกว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณให้โชคนะครับผมท่านผู้ชมครับท้าวเวสสุวรรณโนให้โชคนะครับผม เม็ดเดียวรวยนะครับผมรวยปีใหม่นะครับท่านผู้ชม นะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมเดินชมนะครับผมเที่ยว ดูความสวยงามของเกาะนาคเมืองบาดาลนะครับ แล้วก็ไปกราบขอพรนะครับผมขอพร ขอโชคขอลาภนะครับกับ ท้าวเวสสุวรรณกายมนุษย์นะครับท่านผู้ชมครับวันนั้นก็วิสุภาพรกับน้องนาเดียนะครับผมเป็นคน จุดธูปนะครับผมขอโชคขอลาภนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมคงจำได้นะครับผมคลิปนี้นะครับ ก็ได้เป็นตัวเลขนะครับผม ตัวเลขตัวเลข ได้เป็นตัวเลขนะครับท่านผู้ชมครับ อาจจะไม่เห็นนะครับผม มองไม่ค่อยเห็นเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมเฉลยนะครับผมได้ตัวเลข เจ็ดแปดห้านะครับผม เจ็ดแปดห้านะครับ อ่าเจ็ดแปดห้านะครับท่านผู้ชมครับก็มี เอฟ ซี นะครับผมคอมเมนต์บอกนะครับผมบอกว่าบ่อสักนะครับผมสถานที่ตรงนี้ นะครับผมวัดไตรสามัคคีให้โชคแล้วนะครับผมก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม เจ็ด แปด ห้านะครับ เจ็ดแปดห้าเลขออกแปดห้าแล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับท่านผู้ชมครับ นะครับก็ถือว่านะครับผมวัดไตรสามัคคีนะครับผม ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะตาม เดี๋ยวผมจะตามต่องวดให้นะครับท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าหลายๆสถานที่นะครับผมท่านผู้ชมนะครับที่ผมเดินไปนะครับผมเดินทางไปนะครับเนาะบาง บางสถานที่นะครับผมก็ยังไม่เข้านะครับท่านผู้ชมครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมทุกๆสถานที่นะครับเพราะว่า เพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมครับอาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับผมท่านผู้ชมครับผมแอดบ่าวศักดิ์นะครับผมยังไงก็จะเดินทางไป ทำคลิปนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ติดตามตลอดนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมครับของ แม่สถาพรนะครับหรือว่าป้าสถาพร นะครับ ป้าสถาพรก็เข้านะครับท่านผู้ชมครับก็เข้าอยู่นะครับป้าสถาพรเป็นเลขของ เทวดาน้อยนะครับ คุณป้าสถาพร เลขเทวดาน้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตามอีกเหมือนเดิมนะครับผมแม่สถาพรนะครับผม ทุกๆสถานที่นะครับผมที่ ผมได้เคยได้ไปนะครับผมก็จะตามนะครับ ตามให้ทุกงวดนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมครับ ของแม่สถาพรนะครับ ทุกคนคงจำคลิปนี้ได้นะครับผมที่บ้านของแม่สถาพรนะครับผม คุณแม่จะทำพิธีทุกวันพระนะครับผมจะ ทำพิธีเส้นไหว้นะครับผมยายมีแล้วก็เทวดาน้อยนะครับผมซึ่ง แม่สถาพรมีความเชื่อว่าเทวดาน้อยมาอยู่กับคุณแม่นะครับผมเทวดาน้อยให้โชคนะครับผมสี่สิบห้างวดซ้อน นะครับผมที่เทวดาน้อยให้โชคนะครับท่านผู้ชม นะครับตอนนี้นะครับคุณแม่กำลังทำพิธีนะครับผม ก็กราบไหว้นะครับผมขอโชคขอลาภบอกกล่าวยายมีนะครับ วันนั้นผมได้มีโอกาสนะครับผมไปทำคลิปนะครับ ที่บ้านคุณแม่สถาพรนะครับ นะครับท่านผู้ชมก็ดูไปเรื่อยๆนะครับผม ชัดไหมเนาะนะครับผมชัดหรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวคุณแม่ก็จะโชว์ตัวเลขให้เห็นนะครับผมท่านผู้ชมครับ แนวทางนะครับผมงวดที่ผ่านมาโอ้ไม่ชัดเลยนะครับเนาะท่านผู้ชม อ่ะไม่ค่อยชัดอ๋อ ชัดไหมเนาะ ครับเห็นเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เจ็ดห้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเฉลยดีกว่านะครับมันไม่ค่อยชัดนะครับ เลขเทวดาน้อยนะครับผม เลขเทวดาน้อย เจ็ดห้าหนึ่ง นะครับก็ถือว่าแม่สถาพรเข้าเจ็ดห้านะครับผม เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ หลายท่านก็ เล่นแบบสลับนะครับผมท่านผู้ชมครับก็ แนวทางนะครับผมที่ อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าเข้านะครับท่านผู้ชมครับเข้าเต็มๆเลยนะครับผม ป้าสถาพรนะครับผมอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับสี่สิบห้างวดซ้อนนะครับผมเดี๋ยวงวดที่ สี่สิบหกนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปตาม ให้นะครับท่านผู้ชมก็ได้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นกำลังใจให้แม่สถาพรด้วยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามแม่สถาพรตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น อยู่ทุกๆที่เลยนะครับผม แล้วก็อีกสถานที่หนึ่งนะครับผมที่ ถือว่าเข้าอีกนะครับผมท่านผู้ชมครับก็คือ อของ อาจารย์ ของอาจารย์แซมนะครับผมท่านผู้ชม อาจารย์แซมห้างวดซ้อนนะครับผมงวดนี้งวดที่หกนะครับก็ถือว่าอาจารย์แซมก็เข้านะครับท่านผู้ชมครับ ของอาจารย์แซมก็เข้านะครับผมเข้าอีกเป็นงวดที่หกนะครับท่านผู้ชมครับวันนั้นท่านผู้ชมคงจำได้นะครับผมที่ผมไปทำคลิปนะครับผมที่พิธีบวงสรวงนะครับที่บ้านเกาะแก้วนะครับผมอำเภอสำโรงทาบนะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับทำพิธีวันนั้นนะครับผมท่านผู้ชม พิธีบวงสรวงนะครับผมแก้บนนะครับผมนี่ครับคลิปนี้เลยนะครับผมแก้บนห้างวดซ้อนนะครับผมโดยผู้นำพิธีนะครับผมคืออาจารย์แซมนะครับท่านผู้ชมคงจำได้นะครับผมอาจารย์แซมนะครับวันนั้นนะครับผมอาจารย์แซมก็ได้ปล่อยตัวเลขนะครับผมท่านผู้ชมนะครับอาจารย์แซมก็ปล่อยตัวเลขนะครับก็ถือว่านะครับผมเลขของอาจารย์แซมก็เข้านะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นงวดที่หกนะครับผมวันนั้นอาจารย์แซมให้เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังเลยนะครับผมท่านผู้ชมไหนนอนะครับผมสองห้าแปดนะครับท่านผู้ชมครับอาจารย์แซมให้นะครับสองห้าแปด สองห้าห้าแปดแล้วก็เจ็ดห้านะครับท่านผู้ชมครับแปดห้าก็เข้านะครับผมเจ็ดห้าก็เข้านะครับผมท่านผู้ชมครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมสำหรับอาจารย์แซมนะครับผมนี่นะครับท่านผู้ชมท่านมองไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมครับใครอยากดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมที่คลิปที่ผมได้ลงนะครับผมอ่าห้างวดซ้อนนะครับผมอาจารย์แซมทำพิธีแก้บนนะครับผมก็มีห้าแปดที่อาจารย์ให้นะครับห้าแปดแล้วก็เจ็ดห้านะครับผมก็ถือว่าอาจารย์แซมเข้านะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วอีกท่านหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมครับนะครับก็จะเป็นเป็นของใครเนาะนะครับผมที่ เอฟ ซี ทักมาถามอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมท่านผู้ชมครับหลายๆอาจารย์นะครับผมหลายๆสำนักนะครับผมที่ผมได้ตามนะครับผมอาจงวดนี้อาจจะพลาดนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่านนะครับผมก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องนะครับปกตินะครับท่านผู้ชมนะครับก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับให้กับอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับผมที่ผมได้ทำคลิปทุกๆสถานที่นะครับยังไงก็ฝากนะครับผม เอฟ ซี ด้วยเด้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจบ่าวศักดิ์คักอโรดด้วยก็แล้วกันนะครับผมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งดำด้วยนะครับผมเพราะว่าเวลาผมลงคลิปอะไรก็จะเด้งอัตโนมัติเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยังไงเราก็สู้ต่อไปนะครับผมแนวทางของงวดประจำวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ยังไงก็จะตามให้ทุกท่านไม่รู้ว่าจะออกวันไหนวันที่หนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมครับถือว่าเอางวดต่อไปก็แล้วกันนะครับถือว่าเป็นการต้อนรับปีใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินทางตามหาตัวเลขนะครับผมให้กับ เอฟ ซี นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคนะครับผมยังไงขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับ อย่าลืมตามต่อนะครับผม เดี๋ยวผมจะตามต่อให้นะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับแล้วก็ อาจารย์แซมนะครับแล้วก็แม่สถาพรนะครับ หลักๆนะครับผมที่ที่เข้าฮอตอยู่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็หลายๆอาจารย์นะครับผมผมก็จะตามให้เหมือนเดิมนะครับผมเผื่องวดนี้ไม่เข้างวดหน้าอาจไม่แน่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมหลายๆสถานที่ครับผมไม่ว่าจะเป็น ของ ปู่องค์ดำนะครับผมแสนสิริจันทรานาคราชนะครับบ้านคุณพ่อช่างจรวดนะครับแล้วก็หลักกิโลเฮียนนะครับผมแล้วก็ปู่คำแสนนะครับผมผมต้องตามแน่นอน นะครับผมปู่คำแสน นะครับแล้วก็ปู่เทพนะครับ ปู่แก่นะครับ น้องนโมเทวดาน้อยนะครับผม ปู่ขุนหาญนะครับผม ศาลเจ้าพ่อดงปูดินนะครับแล้วก็จะมีปู่กำนะครับผมท่านผู้ชมครับปู่กำนะครับผมศาลที่ผมได้ไป เจอครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะตามให้อีกนะครับผมงวดนี้ไม่แน่นะครับผมท่านผู้ชมครับปู่กำนะครับแล้วก็ปู่โสมนะครับแล้วก็ปู่เมิน นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็หลายๆสถานที่นะครับผมวัดไตรสามัคคี นะครับท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผมวัดหลวงปู่หมุนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะตามให้ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับผมขอเป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่านนะครับผมสู้ๆต่อไปนะครับ อ่ะวันหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจน์นะครับผมขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะครับผมท่านผู้ชมครับขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับ